สวัสดีเช้าวันศุกร์ที่ 14 มิถุนายนค่ะ ความคาดหวังเงินเฟ้อร่วงลากยิวพันธบัตรลง ท่ามกลางกลิ่นอายความกังวลเงินฝืดหรือ deflation เทรดเดอร์วิตก Fed Dots สูงเกิน สะท้อนท่าทีเข้มงวดกว่าที่ควร กระแสทุนจึงถลาหาที่พึ่งพิงในหุ้น Big Tech เช่นเคย หนุนดัชนี S&P 500 และ NASDAQ พุ่งทำ New All Time High ส่วนทางหุ้นขนาดเล็ก Russell 2000 ปิดลบ 1% ค่ะ ทองคำและบรรดาโลหะดิ่งลงพร้อมบิตคอยน์และพลพรรคคริปโตเคอเรนซีส่วนน้ำมันดิบค่อนข้างทรงตัว แม้ตลาดโฟกัส Hawkish Dots แต่เรากลับมั่นใจมากกว่าเดิมว่า ดอกเบี้ยสหรัฐน่าจะลดได้จริงๆ ภายในปี 2024 ลดกี่ครั้งไม่สำคัญ เพราะเคยคาดหวังแค่ไม่ขึ้นก็พอค่ะ จากนี้ถึงครึ่งปีหลังเฟดน่าจะปรับท่าทีไปในทิศทางผ่อนคลายกว่าเดิมเพื่อประคับประคองครึ่งล่างของเศรษฐกิจ ซึ่งอ่อนแอลงเรื่อยๆ เรายังคงซื้อซ้ำ ย้ำ KT Blockchain ส่วน KT Japan SM รวมไปถึง KTJP Fund ชี้เข้าต่อเนื่องตั้งแต่เมื่อวานฉวยโอกาส Buy Dip หุ้นญี่ปุ่นย่อก่อนรู้ผลประชุม BOJ วันศุกร์ เราเชื่อว่านักลงทุน Wait and See ด้วยความกังวลมากไป ทั้งๆที่วันนี้น่าจะได้เห็นความชัดเจนเกี่ยวกับเงื่อนไขขึ้นดอกเบี้ยและแผนลดปริมาณการซื้อพันธบัตรซึ่งตลาดซึมซับไปมากพอสมควรแล้วค่ะ มาดูการเคลื่อนไหวตลาดหุ้นเมื่อวานกันนะคะ SET Index ปิดไปที่ 1,311.78 จุด ลบ 0.37% มูลค่าการซื้อขาย 38,334 ล้านบาท โดยตลาดหุ้นไทยแกว่งกรอบแคบย่อตัวลงช่วงท้ายตลาดรับแรงขายหุ้นใหญ่ แม้หุ้นกลุ่มแบงก์ช่วยพยุงตอบรับกนง.คงดอกเบี้ย และทิศทางดอกเบี้ยสหรัฐยังสูงต่อ dot plot ปรับเป็นลดดอกเบี้ยปีนี้แค่ครั้งเดียว นักลงทุนเลือกชะลอลงทุนรอติดตามปัจจัยการเมืองในประเทศในสัปดาห์หน้าทำให้ volume เบาบางส่วนฝั่งของตราสารหนี้มีมูลค่าการซื้อขายรวมทั้งวันอยู่ที่ 115,210 ล้านบาท และยิวพันธบัตรอายุ 5 ปีปิดที่ 2.51% ปรับตัวลดลงจากเมื่อวาน 0.01% ค่ะ ส่วนในฝั่งของค่าเงินบาทปิดตลาดเย็นวานนี้ที่ 36 บาท 64 สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐ โดยเงินบาทเคลื่อนไหวตามภูมิภาคและตลาดโลกที่มาจากการปรับตัวของดอลลาร์ โดยช่วงบ่ายบาทเคลื่อนไหวในทิศทางอ่อนค่าส่วนในฝั่งของเอเชียนิกิตลาดหุ้นโตเกียวพลิกปิดลบ ขณะที่นักลงทุนระมัดระวังในการซื้อขายก่อนการเปิดเผยผลการประชุมกำหนดนโยบายการเงินของธนาคารกลางญี่ปุ่น นิกิปิดไปที่ 38,720.47 จุด ลบ 0.40% ส่วนเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตตลาดหุ้นจีนปิดลบ ท่ามกลางความกังวลเกี่ยวกับข้อพิพาทการค้า หลังจากสหภาพยุโรปได้ประกาศเรียกเก็บภาษีพิเศษสำหรับรถยนต์ไฟฟ้าที่มีการนำเข้าจากจีน ซึ่งก่อให้เกิดเสียงคัดค้านและความกังวลจากรัฐบาลและภาคธุรกิจของประเทศต่างๆทั่วยุโรปเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตปิดที่ 3,028.92 จุด ลบ 0.28% ส่วนฝั่งของดาวโจนส์ตลาดนิวยอร์กปิดลบในวันพฤหัส แต่ S&P 500 และ NASDAQ ปิดทำ new high ติดต่อกันเป็นวันที่ 4 โดยได้รับแรงหนุนจากหุ้นในกลุ่มเทคโนโลยีที่พุ่งขึ้นอย่างต่อเนื่อง ดาวโจนส์ปิดที่ 38,647.10 จุด ลบ 0.17% S&P 500 ปิดที่ 1,533.74 จุด บวก 0.23% และ NASDAQ ปิดที่ 17,667.56 จุด บวก 0.34%ค่ะ ส่วนตลาดหุ้นยุโรปปิดลบในวันพฤหัส โดยหุ้นในกลุ่มรถยนต์ร่วงลงจากความกังวลเกี่ยวกับการที่ EU สั่งเก็บภาษีครั้งใหม่กับรถยนต์ไฟฟ้าที่นำเข้าจากจีน CC40 ปิดที่ 7,708.02 จุด ลบ 1.99% DAX ปิดที่ 18,265.68 จุด ลบ 1.96% และฟุตซี่ร้อยปิดที่ 8,163.67 จุด ลบ 0.63%ค่ะ ส่วนค่าเงินดอลลาร์สหรัฐแข็งค่าเมื่อเทียบกับสกุลหลักๆ หลังจากเฟดส่งสัญญาณในการประชุมครั้งล่าสุดว่าเฟดจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยเพียงหนึ่งครั้งในปีนี้ ทางฝั่งของสัญญาน้ำมันดิบเวสเท็กซัสตลาดนิวยอร์กปิดบวกในวันพฤหัสเพิ่มขึ้นมา 0.2%ปิดที่ 78 ดอลลาร์ 62 เซนต์ต่อบาร์เรล โดยรับแรงหนุนจากการที่กลุ่มโอเปกคาดการณ์ว่าอุปสงค์น้ำมันจะปรับตัวเพิ่มขึ้น รวมทั้งความหวังที่ว่าเฟดจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยหลังมีข้อมูลที่บ่งชี้ถึงการชะลอตัวของตลาดแรงงานและเงินเฟ้อของสหรัฐ ส่วนในฝั่งของเบรนท์ค่ะ บวกขึ้นมา 0.2%ปิดที่ 82 ดอลลาร์ 75 เซนต์ต่อบาร์เรล ทางฝั่งของสัญญาณทองคำตลาดนิวยอร์กปิดร่วงลงในวันพฤหัส โดยตลาดถูกกดดันจากการแข็งค่าของสกุลดอลลาร์ และจากการที่เฟดส่งสัญญาณว่าจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยเพียงหนึ่งครั้งในปีนี้ สัญญาณทองคำตลาดโคเม็กซ์ส่งมอบเดือนสิงหาคมลบ 1.56%ปิดที่ 2,318 ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ และนี่คือทั้งหมดของ KTAM Daily News ที่นำมาฝากกันในวันนี้ค่ะ และเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆเพื่อการลงทุน อย่าลืมกดติดตามแฟนเพจ KTAM Smart Trade กัน แล้วเจอกันใหม่ในเช้าวันจันทร์ค่ะกับดิฉันวรวรรณตินลาสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ